โอ้โหในที่สุดเธอก็ใส่แล้วให้ใบหวยหรือเปล่าวะเนี่ยแปดศูนย์หน่อยทุกคนสวัสดีครับผม JOETHz ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JOETHz 18 นะครับสำหรับช่องนี้ก็จะมีเฉพาะเกมจีบสาวเพียวๆเลยนะครับและส่วนใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปเกมจีบสาวออกมาเยอะๆนะครับก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับพอกดเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับนี่ก็จะมี donate สนับสนุนช่องนี้แหละนะครับเพราะว่าไม่ได้เปิดรายได้ที่ YouTube นะครับทุกคนนะก็ฝาก donate กันด้วยแล้วกันนะครับนี่มีอยู่สามแบบนะครับที่ donate นะนี่ก็จะมีประชาชนนามิแม่เล้าครับทุกคนนะเป็นหมายเลขสิบแปดนะครับแล้วก็เป็นยศเจ้าสัวนะครับนี่เป็นโรบินเลยนะครับสวยสุดจัดนะครับนี่แล้วก็ถ้าใคร donate แล้วนะครับก็จะสามารถดูภาพที่ผมวาดได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นภาพแบบแนวการ์ตูนแบบนี้แหละนะอืมก็เป็นภาพสวยๆนะครับที่ผมวาดไว้นะครับนี่แล้วก็จะมีวิธี donate ด้วยนะครับผ่านแอป True Money Wallet ได้เลยนะครับทุกคนนะง่ายๆนะครับก็จะมีวิธี donate อยู่เนาะอืมนี่เลยครับเนี่ยจะเป็นภาพ demo นะครับแล้วก็ภาพพวกนี้ก็จะเป็นภาพที่ลงสีแล้วสวยๆนะครับก็จะมีภาพออกมาเรื่อยๆเพื่อขอบคุณทุกคนที่ donate กันเข้ามานั่นเองครับก็ฝาก donate ให้ด้วยละกันนะครับตอนนี้มียี่สิบเอ็ดคนนะครับที่ donate มา <laughs> อยากจะให้เยอะกว่านี้นะครับจะได้มีกำลังใจในการนำคลิปออกมาเยอะๆนะครับฝากด้วยละกันนะครับ สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เราอยู่กับเกม Summertime Saga นะครับมาเล่นต่อในตอนที่สองนะอย่าลืม donate กันด้วยละกันนะครับเดี๋ยวจะได้ทำคลิปออกมาเยอะๆนะครับทุกคนนะเดี๋ยวจะมาให้บ่อยขึ้นละกันนะอืมเพราะว่าทำอยู่หลายช่องนะครับทำไม่ทันเอาโอเค ลุยกันเลยครับตอนนี้เราน่าจะ เอ่อคุยกับแอนนี่จบใช่ไหมผมไม่ได้เล่นมาสองอาทิตย์เลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนะเราก็ต้องไปขึ้นไปห้องครูใหญ่นะครับใช่ไหมไม่ใช่สิเอ้า ฉันควรจะไปที่ห้องล็อกเกอร์เหรออ๋อไปที่ห้องล็อกเกอร์น่าจะตรงนี้เหรอไม่ใช่นี่หว่าตรงไหนเนี่ยเฮ้ย ห้องล็อกเกอร์อยู่ตรงไหนวะตรงนี้เหรอ นี่ไงโอ้ยเจอกับจูดิตว่ะ จูดิตจูดิต จูดิตในรูปใหม่ด้วยนะครับโอ้โหสวยขึ้นเลยทีเดียวเชียวนี่ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม เฮ้ยโจ ฉันแค่ไม่สบายนะฉันอยากจะกลับบ้านเอ้ากลับทำเป็ดอะไรล่ะ เธอไม่มีเรียนกรีฑางั้นเหรอเออใช่ฉันเพียงแค่ อ๋อเธอเข้า เธอไม่สามารถที่จะไปที่ล็อกเกอร์ของเธอได้นะครับมันมีปัญหา ฉันแต่งตัว เธอจะไปแต่งตัวที่ห้องล็อกเกอร์ผู้ชายเหรือมันหมายความว่าไงเนี่ยหมายความว่าคุณเข้าห้องล็อกเกอร์ของตัวเองไม่ได้งั้นเหรอ นี่เธอบอกว่าอืม นี่นะไม่มีใครบอกนายเหรอหมายความว่าไง พอดี ห้องอ๋อ เหตุผลที่เธอจะต้องไปที่ห้องล็อกเกอร์ของผู้ผู้ชายเพื่อเปลี่ยนชุดนะครับ เนื่องจาก ห้องเปลี่ยนชุด ของผู้หญิงเนี่ยมันเสียนะครับเหมือนท่อน้ำมันแตกอะไรอย่างงี้นะครับนี่ทุกคนก็เลยต้องแบ่งปันห้องล็อกเกอร์ของผู้ชายเพื่อ ไปเปลี่ยนชุดนั่นเองครับจริงเหรอเนี่ย ใช่นั่นแหละทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเนี่ยเหมือนฉันรู้สึกไม่เป็นผู้หญิงเลยอะดิอืมให้ก็คิดดูนะครับอ๋อ งั้นเหรองั้นเหรอ อืมงั้นอะไรเนี่ยดังนั้น ไม่ไม่มีใครเหลืออยู่แล้วใช่ไหมคืออะไรวะ <laughs> ใช่ฉันคิดว่าคุณพูดถูกแล้วฉันจะเข้าไป ดูให้แน่ใจแล้วกันนะอ๋อพระเอกจะเข้าไป ไปดูให้นะครับเผื่อถ้าไม่มีคนเดี๋ยวจะเรียกยูดิเข้าไปเปลี่ยนชุดนะครับเพราะว่าเธอไม่กล้าเปลี่ยนชุดในห้องผู้ชายพูดง่ายๆนะครับโอเคได้ เดี๋ยวฉันจะรอคุณนะอืมน้ำแปลเป็นไทยแบบตรงๆนะผมก็พยายามพูดให้ เอ่อ ให้มันได้ที่สุดแล้วกันประมาณนั้นนี่ไงทุกคนก็มาเปลี่ยนชุดแล้วนะครับอ้าวจูดี้มึงมาด้วยเหรอเนี่ยแสดงว่าผมแปลผิด <laughs> ก็ไม่ได้แย่นะดูดิ คนก็ไม่เยอะนี่ นี่ฉันหวังว่าทั้งสองคนจะจำกฎได้นะว่าพวกเรานะไม่ชอบคนมาสายนะ พวกเธอสองคนรีบเปลี่ยน ชุดในหนึ่งนาทีแล้วเฮ้ไม่เป็นไรนะแอนนี่เราเข้าใจแล้วโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ในฐานะประธานนักเรียนนะ จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะต้องเดินดูพวก เอ่อพวกนายนะอืมอย่าฝ่าฝืนกฎ ปฏิบัติของโรงเรียนล่ะ เฮ้จูดิษ เอ่อตอนนี้เรา จะต้องใช้ห้องล็อกเกอร์ของหนุ่มๆนะเธอโอเคแล้วใช่ไหม นี่ โอเคเหมือนบอกให้จูดิษเปลี่ยนชุดเหมือนจูดิษจะไม่ยอมเปลี่ยนชุดนั่นเองครับแกเขินพูดง่ายๆนะอืม เฮ้ยแต่จูดิษสวยขึ้นว่ะทุกคนเนาะอืม นี่ เธอรู้สึกไม่มั่นใจใช่ไหมที่จะต้องมาเปลี่ยนชุดในห้องผู้ชายเนี่ย อ๋อถ้าเรามานั่งอ่าน จริงๆนะอืมมารู้เสื้อเอ่อแบบว่า มาอ่านของเนื้อเรื่องจริงๆนะครับมันก็เออว่ะเนื้อเรื่องมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนให้ซ่อนเงื่อนดีเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> นี่ โอเคพวกเธอจะปลุกปั่นอะไรหรือเปล่าเนี่ยจะทำให้โรงเรียนไม่สงบหรือเปล่านะโอ้แค่เรื่องเปลี่ยนชุดนี่นะ ฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยพอดีวันนี้โอ้อะไรวะเนี่ยจูดิสอื้อหืออลังการงานสร้างเลยทีเดียวเชียวโอ้โหจูดิส อ๋อจูดิสบอกว่าฉันลืมใส่เสื้อชั้นในมาน่ะฉันก็เลยไม่กล้าเปลี่ยนนะสิก็เลยทำให้ฉันมีข้ออ้างในวันนี้อ๋อ เออว่ะพวกก็ลืมเนื้อเรื่องนี้ไป รีบแต่งตัวซะ อ๋อ ทั้งนั้นทั้งคู่จะโดนจับอะไรเงี้ยเหรอ โอ้โห ในที่สุดครับจูดิสก็จะเปลี่ยนชุดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นฉากแรกเลยนะที่เราได้เห็นเกมนี้มัน เปิดโชว์ภาพเหล่านี้นั่นเองครับ โอ้โห อลังการมากเลยทีเดียวเจียวจูดิสมึงเนี่ย นี่พระเอก โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย อืม พระเอกทำไงต่อ เอ้า พระเอกมึงทำอะไรเนี่ย อยู่ดีก็ <laughs> อยู่ดีก็โดดขึ้นมาเลยทีเดียวเชียว โอ้โห พระเจ้าช่วย นั่น นั่นคืออะไร นายทำเรื่องไม่เหมาะสมนะโจ <laughs> โอ้ยขอโทษด้วยนะ อืม เอารีบใส่เสื้อนี่ซะ อืม เฮ้ย มันจดอะไรวะ นี่ โอ้โห ในที่สุดเธอก็ใส่แล้วให้ใบหวยหรือเปล่าวะเนี่ย แปดศูนย์หน่อยทุกคน ตอนนี้ก็รีบย้ายตูดออกไปเรียนซะ หุย อะไรวะเนี่ยในห้องนี้ มันก็มีคนแต่งตัวประหลาดประหลาดอยู่นะครับ และดูเหมือนว่าเขาไม่ ไม่ โอ้ ต้องเซ็นเซอร์เลยทีเดียวเชียวเชียวนะครับ อันนี้ไม่ใส่กางเกงนะ คนนี้ก็เหมือนกัน อะไรวะเนี่ย <laughs> เข้าไปในห้องนี้ได้ปะเนี่ย ฉันขอไปที่หาสนามกรีฑานะ โอเค เราไปที่สนามกรีฑาตรงนี้ เราจะได้เจอกับครูบิสเกตนะครับ นี่ โอ้ย ดูเหมือนว่าน่าจะตัดสินใจมาที่นี่แล้วนะ สวัสดีครับโค้ชบิสเกต อืม นี่โค้ชบิสเกต ฉันรู้ว่าการ อะไรเนี่ย การฝึกซ้อมสองสามครั้งนี่มันจะ ทำให้เราเตรียมพร้อมในการแข่งขันไตรกีฬาได้นะ ดูเหมือนว่า อ๋อพระเอกบอกว่าซ้อมสองสามครั้งก็ไปแข่งได้นั่นเองครับ เงียบปากไปซะ ไอ้แมลงวันเหรอ ไหนพูดทำไมพูดโหดจังเลยวะอาจารย์เนี่ย นายนะช้ากว่าคนอื่นตั้งเดือนนึงนะโจ นายเกรดของนายนะมันแย่ลง มันจะทำให้นายขาดความมั่นใจนะ หากนายไม่สามารถที่จะทำ คะแนนให้ผ่านเกณฑ์ได้ แน่นอนว่าหน่วยกิตของนาย มันก็จะทำให้นายสอบตกอดี อ้าว แต่ไม่ต้องกังวล หรอก รับรองว่า มันจะไม่เป็นปัญหาอย่างแน่นอน นี่พระเอกบอกว่าอย่างนั้นนะ มันไม่เป็นปัญหาหรอกครับผม ผมจะ ตั้งใจละมั้งนะ พระเอกว่าอย่างนั้นนะครับ เฮ้ย สังเกตตรงนั้นเล่นมาแล้ว เหมือนภาคใหม่มันไม่มีเพลงประกอบเลยวะทุกคนเนาะ เงียบกริบเลยวะเนาะ เกมนี่บอกเลยว่าโคตรเงียบ อืม แต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชัน beta นะ มันเอาเนื้อเรื่องมาให้สามคนเนาะ อืม แต่ถ้าผมเล่นแบบนี้น่าจะได้หลายคลิปอยู่นะเนี่ย <laughs> เล่นโคตรช้า <laughs> เฮ้ย แต่เราเล่นแบบเนื้อเรื่องทุกคนอย่าไปคิดมากนะ เล่นเล่นไปแล้วกัน นี่ไงพระเอกว่าทักษะสุดยอดนักกีฬานายต้องวิดพื้นยี่สิบครั้งนี่เองครับ แต่ นกหวีดปี๊ดแล้วนี่ไง เราก็ต้องมาวิดพื้นนะครับ อ๋อจำฉากนี้ได้ เฮ้ย เขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ เขาวาดใหม่หมดเลยเนาะ อืม ว่าอยู่ทำไมช้า ผมว่า เขาไม่น่าจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้นะครับ ทำให้เนื้อเรื่องมันขาดตอนเนาะ ก็เล่นแบบสี่ ก็เล่นแบบหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะ อืม ไม่ได้ซีเรียสนะ เกมก็ดังอยู่แล้วเนาะ อันนี้เหมือนการปฏิวัติเกมเลยทีเดียวเชียวเนาะ หรือว่าเขาจะขึ้น Steam หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ขึ้น Steam นี่บอกเลยว่ารวยเละเลยทีเดียวเชียวนะครับว่า โอ้วิดพื้นได้แค่สามครั้งนี่แล้วเนี่ย อ่อนจัดเลยมึง โอ้ยผมผมผมขอโทษนะครับ คุณครู นี่มันแปลไทยมาขอโทษนะคะเฉยเลยนะ นั้นที่เป็นผู้ชาย นายควรรีบกลับไปยิม แล้วก็ไปยกน้ำหนักมาซะ เพื่อที่จะผ่าน เอ่อ เกรดของฉัน แต่นายต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยนะ นายต้องทำงานหนัก ถ้างั้นเกรดของนายจะไม่ดี ออกไปจาก สายตาของฉันเดี๋ยวนี้เหรอ โอ้โห เฮ้ย แปลมาดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย นี่ไง นางเอกในเวอร์ชันยี่สิบเอ็ดนะครับ ทุกคนล่าสุดนี้นะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นั้นน่าจะยังไม่ได้เจอเนื้อเรื่องของเธอนะ น่าจะเป็นเวอร์ชันเต็ม เอ่อ วี จุดสองหนึ่ง เลยนะผมว่านะ ถึงจะได้เจอเนื้อเรื่องของเธอนะ อืม นายสอบไม่ผ่านแล้วเนี่ย อ่อนจัดเลย <laughs> ทำไมนายไม่มาเรียนกับฉันด้วยล่ะ ทำได้งั้นเหรอ ใช่ นายรู้สิ อืม โอเค เฮ้ย น่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่เรา เฮ้ย แสดงว่าเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยเป็นไปได้ว่าลอนด้า อาจจะชวนเราไปฝึกซ้อมด้วยนะ แล้วก็เกิดปิ๊งปังกันก็เป็นได้นะทุกคนนะ เออว่ะ นี่ แกก็บอกว่ามันไม่มีปาฏิหาริย์หรอกนะ มันต้องเกิดจากความตั้งใจนี่ไง พระเอกบอกว่าตกลงแล้วนะครับ แต่เมื่อทำแล้ว อ๋อ ฉันจะแสดงให้มันได้ผลเนี่ย เธอบอกว่าถ้าจะเจอฉันต้องไปเจอที่สระว่ายน้ำนะ อีกสองสัปดาห์ข้างหน้าเหรอ เพื่อฝึกซ้อมทดสอบ ว่ายน้ำสองร้อยเมตรนะ เฮ้ย เจอเธออีกสองสัปดาห์ แต่ไม่แน่ใจว่าเราจะเจอเธอได้จริงหรือเปล่า <laughs> ถ้าคุณมาหาฉันได้จะ ฉันจะพาคุณเข้าทีมฉันเองครับ โอเคครับ ผมตกลง อ้าว ไม่ยอมจับมือประมาณนั้นนะทุกคนนะ กดเซฟไว้หน่อย นี่ ผมรู้สึกว่ามันบั๊กบั๊กนะ เล่นๆไปมันบั๊กนะทุกคนนะ นี่ไง กดตรงนี้ เพื่อดู quest ต่อไปนะครับ เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉัน เหม็นไปหมดเลยอ่ะ อ๋อ แสดงว่าเราต้องไปอาบน้ำเนี่ย ดูทรง ไปอาบน้ำที่ไหนทีนี้ น่าจะตรงนี้ป่ะ อาบน้ำ นี่ไง ฉันควรเงียบหน่อยไม่งั้นจะไปเรียนภาษาฝรั่งเศสสายเหรอ อ๋อ เราก็ค่อยๆเข้าไปเหรอ ถูกป่าวะ อ้าว ถูกเฉยเลยว่ะทุกคนดูหน่อย quest เรื่องราวของฝรั่งเศสเหรอ เราต้องไปเรียนฝรั่งเศสนะทุกคน เฮ้ย quest นี้ผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ไม่ใช่เนาะ ห้องของอาจารย์อยู่ตรงไหนเนี่ย ฉันควรไปเรียนฝรั่งเศสตรงนี้ป่ะ เอ บี ซี เนี่ย เออว่ะหุ้ยอาจารย์หน้าใหม่ด้วย โอ้อาจารย์น่ารักขึ้นนะเนี่ย บองชู สวัสดีครับคุณบิสเซตนี่บิสเกตกับบิสเซตนะทุกคนนะอาจารย์ฝรั่งเศสชื่อบิสเซตนะครับโอ้สวยกว่าเดิมนะเนี่ยดูดิ หน้าละมุนกว่าเดิมนะถ้าหน้าเก่ามันจะตอบตอบหน่อยนะครับเหมือนติดยาทั้งโรงเรียนแต่ละคน เอ้ยฟังนะโจ ฉันมีเรื่องส่วนตัวที่ต้องคุยกับนายสักพักหนึ่งนะโอเคไหมได้ทุกอย่างเลยใช่ผมโอเคดี อืม อะไรเนี่ยคุณไม่ได้เป็นคนเดียวหรอกนะ แต่นายรู้ไหมฉันคิดว่า ชั้นเรียนของฉันน่ะมัน เรียนยาก เอ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อเพจว่าภาษาฝรั่งเศสมันเรียนยากเอาเรื่องนะอาจารย์นี่อาจารย์บอกว่า ถ้านายต้องการให้ฉันติวให้ก็แจ้งได้เลยนะเฮ้ยนี่ไงติวพิเศษกับอาจารย์นี่ครับขอบคุณมากครับคุณบิเซต เออเดี๋ยวเดี๋ยวนาย ทำให้ฉันจำเรื่องหนึ่งได้นะ ฉันกำลังสร้างโอกาสการเรียนใหม่ให้กับ ผู้ที่กำลังพยายามอ๋อ ผู้ที่เฮ้ยเธอจะเธอจะสอนพิเศษเรานั่นเองครับเพราะว่าเราเรียนไม่ทันนะเราหายไปตั้งเดือนหนึ่งนะครับนี่ประมาณนั้นเนื่องจากเพศพ่อมันเสียนะประมาณนั้นแหละนะโอ้ใช่เลยครับ ก็จะเป็นการเรียนรู้แบบตัวต่อตัวนิดหน่อยนะนี่ไงพระเอกเอาเฮ้ยเอาไปนะเอ้ยไหนวะเนี่ยจานเสยผมโชว์แล้วนะครับแสดงว่ามีพลังงานอะไรบางอย่างแน่นอนนี่ครับนี่ช่วยเติมเต็มให้กับนักเรียนไงล่ะ โอ้ผมเห็นด้วยครับจารย์อืม ทำไมนายไม่นั่งลงล่ะ คุย อยู่ คุยอยู่ต่อหน้าชั้นเรียนนี่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะนี่ไงเธออาจารย์ไล่เรามานั่งเรียนแล้วนะครับนี่ไงอุ้ยฉากที่สองว่ะ วันนั้นครูพิเศษ มีประกาศด้วยนะ เธอวางแผนที่จะให้รางวัลแก่นักเรียนที่แสดง การพัฒนาการเรียน ได้ดีที่สุดอ๋อเธอยังเสนอบริการสอนพิเศษตัวต่อตัวให้กับนักเรียนที่สนใจอีกด้วยอืม ฉันใช้เวลาทั้งวันเพื่ออ่านหนังสือให้ทัน จนกระทั่งเสียงกระดิ่งดังป้องแป้งนี่ไงเลิกเรียนแล้ว แน่แต่ละคนเฮ้ยภาพใหม่หมดเลยนะเนี่ย ฉันลืมไปเลยว่าการเรียนพิเศษนี่ทำให้ฉันง่วงขนาดไหน มันเป็นการต่อสู้เพื่อที่จะ มุ่งเน้นไปที่บทเรียนอ้าวใครโยนอะไรมาวะ แต่ฉันก็ สามารถที่จะพึ่งเพื่อนร่วมชั้นของได้ละมั้ง พวกเขาแกล้งฉันตลอดเลยเวรจริงๆ <laughs> อ่ะเราไม่อ่านหมดแล้วกันนะขี้เกียจอ่านเหมือนกัน อย่าเข้าใจผิดนะ ฉันยืนหยัดได้นะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ แต่ดูเหมือนว่าเวลาผ่านไป มันก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วเอาเพื่อน เพื่อนกวนตีนนี่ครับ โยนนู่นนี่นั่นใส่ อืม เออ แล้วก่อนที่ทุกคนจะจะไปนะ นักเรียนคนใดที่สนใจที่จะเรียนกวดวิชาหลังเลิกเรียนก็ติดต่อฉันได้นะที่สำนักงาน ในชั้นเรียนของฉันในวันพรุ่งนี้ bye bye จุจุ เฮ้ย นี่ไง อีวี่ อีฟว่ะ <laughs> ตกลงจะชื่ออีฟหรืออีวี่วะเนี่ย ผมชอบเรียกว่าอีฟว่ะ ง่ายดี เฮ้ยยินดีต้อนรับกลับนะหนุ่มดีโด โอ้ย สวัสดีอีฟนี่ไง แปลไทยก็ยังเป็นอีฟนะ สีผมของเธอสวยจัดเลยทีเดียวเชียว โอ้โห ฉันไม่เคยเห็นใคร ผมสีฟ้าเนี่ย สีน้ำเงินเนี่ยบ้าบอจริงๆ ใช่ พันคนน่าจะมีคนหนึ่งละมั้ง <laughs> ฉันกังวลอยู่เหมือนกันนะกังวลอะไรเนี่ย อ๋อ กังวลว่าเราจะเรียนไม่ทันเองครับ เฮ้ย ฉันทันแน่นอนนะนะ ขอบใจมากนะเจียว นี่ไง แต่แล้วคนนี้มันส่งซิกให้เราทุกคนเลยว่ะ เสียใจด้วยนะที่เรื่องพ่อมึงตายเนี่ย <laughs> ฉันรู้สึกพูดหยาบคายนี่ขอโทษด้วยนะ เออใช่ บ้าพ่อคนตายได้ไงเนี่ย <laughs> ถ้ามีเรื่องอะไรคุยก็บอกฉันได้นะ โอ้ยไม่หรอก ฉันดีใจนะที่เธอ เอ่อ อยากจะคุยกับฉันให้ฉันสบายใจ ฉันแค่พยายามนะอืม โอเค อ๋อพี่บอกว่า ฉันก็พยายามที่จะให้นายกลับมาเป็นคนเดิมนะ ฉันเชื่อในตัวของนายนะเจล อยู่ดีก็เศร้าอะไรวะเนี่ย นายรู้ไหม บางครั้งเมื่อฉันรู้สึกแย่ หรือทำอะไรก็ตาม ฉันก็หยิบ เอ่อ อะไรวะ ฉันก็หยิบสมุดวาด อ๋อ ไปนั่งวาดรูปอยู่ที่น้ำพุนั่นเองครับ ที่สวนสาธารณะนั่นเองครับ เนี่ยเธอกำลังพยายามบอกว่า ถ้าอยากเจอเธอก็ไปหาเธอได้นี่ไงตอนเย็นๆนะครับ เธอก็จะนั่งอยู่น้ำพุนั่นเองครับ แหม ฟังดูดีนะ ใช่เลย นายลงมาสักครั้งหนึ่งนะ ใช่ ได้เลย โอเค เย็นๆเลยนะ นะเหมือนเธอเศร้าๆอ่ะทุกคน แล้วคุณ อ๋อ แล้วเธอจะไปเรียนต่อตัวให้เรียนพิเศษกับอาจารย์บิสเซตไหม เรียนส่วนตัวงั้นเหรอ ใช่ เรื่องที่พูดตอนเริ่มเรียนไง เธอไม่ได้ เธอลืมไปแล้วเหรอ นี่ เธอบอกว่า อ้าว ขอโทษด้วย ฉันหลับพอดีตอนนั้น <laughs> ใช่แล้ว ค่าเรียนนี้นะส่วนใหญ่ทำให้ฉันง่วงนะ อ้าว สังงานเชียว อะไรวะเนี่ย แต่คุณไม่ได้มี จี พี ที เอ น่าจะเกรดนะ แต่คุณไม่ได้มีเกรดที่สูงที่สุดในโรงเรียนงั้นเหรอ ใช่แล้วก็ประมาณนั้น คุณจัดการเรื่องนั้นได้ยังไง ฮะ เหมือน เหมือนกับว่าอิฟนี่เป็นคนที่เรียนภาษาฝรั่งเศสได้อันดับหนึ่งของโรงเรียนทั้งทั้งที่ขี้เกียจเหรอ น่าจะแปลประมาณนั้นนะผมว่านะ นี่เธอบอกว่าไม่หรอกมั้งฉันแค่เดานะสมมั่วไป เฮ้ยจริงเหรอบ้าอะไรไปแล้ว เปล่าฉันพูดจริงนะ ฉันเรียนเก่งมาตลอดแหละ มันเหมือนของขวัญอะไรสักอย่าง ฉันก็อธิบายไม่ได้ อ๋อ เธอเป็นคนเรียนเก่งที่ไม่อยากเรียนนะครับ เอาซะงั้นเชียว เออ กูเพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> ก็เป็นของ ก็เป็นของขวัญที่ดีนะ ใช่ ฉันก็เดาว่าอย่างนั้น เอาเธอหน้าเศร้าลงไปอีกแล้วทุกคน เศร้าอะไรวะเมือง เออ นี่แปลเป็นไทยมั่วจริงๆเนี่ย ฉันสามารถม้วนลิ้นของฉันได้ <laughs> คืออะไรวะ นี่ อ๋อ ได้จริงด้วยว่ะ กูนึกว่ามึงแปลผิด <laughs> นี่ทำ ทำให้สาวหัวร้อนเองครับ ง่ายๆนี่ไง นั่นเป็นของขวัญชิ้นเดียวของฉันจริงๆ อะไรประมาณนั้นนี่ไง เพื่อแลกกับคุณได้ไหม หมายถึงแลกกับเกียรติของคุณได้ไหมนั่นเองครับ นี่ นะคุยกันซักกันหนุงกันหนิงเลยทีเดียวเชียว จริงๆนะโจ ถ้านายต้องการกำลังใจมาหาฉันที่สวนสาธารณะได้นะ อาจจะมีตุ๊บตับกันนิดนึง เอาอะไรวะนั่น อ๋อ อย่าลืมเอาอารมณ์ขมขบขันไปด้วยล่ะ ครับโอเค สวนสาธารณะตอนเย็นๆนะ ได้เลย ฉันควรไปแล้วล่ะ อ๋อ คุณหนูรอสมีโครงการศิลปะบางอย่างที่อยากคุยกับฉัน น่าจะเป็นอาจารย์รอสนะ ใช่ไหม ผมจำไม่ได้ว่ะ อาจารย์รอสศิลปะละมั้ง เฮ้ย รอสนี่เป็นคุณป้าหรือเปล่าวะ อืม ไม่แน่ใจ โอเค ไว้เจอกันนะ หมดตัวละครมันเยอะจำไม่ได้แล้ว โอเคครับทุกคนนี่ไง เออ เข้าท่าดีบอกค่อยๆอ่านก็ค่อยๆคลี่คลายเนื้อเรื่องไปเนาะทุกคนเนาะ โอเคครับทุกคนประมาณนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอในตอนที่สามแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นการแบบ เอ่อ อ่านเนื้อเรื่องให้มันจริงจังเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับคนที่อยากจะรู้เนื้อเรื่องนะ อืม อ่า โอเคครับ ก็ประมาณนี้ฝากโดเนทกันด้วยนะ เดี๋ยวจะได้มีคลิปออกมาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม